สวัสดีครับไอโตะเองครับปฏิญาณไว้เลยบ้านแดงงบ200ครับวันนี้
งบสอง
ผมมั่นใจมากผมคือสมาชิก
ชมรม
สวัสดีค่ะเขียวเองนะคะเรามาขายขำค่ะขอบคุณค่ะ
หลายๆใครไม่มาแต่ว่าหลายบาทมาแล้วเน้นเร็วไม่เน้นคะแนนครับ
ตาแดงแดงจู
โหลดเท่
ใจตา ต่อมานะคะเป็นหมวดสัตว์โลกน่ารักนั่นเอง
ทำไมคุณปูต้องเน้นล่ะ
อ้าว
เฮ้ย
คุณไม่ได้เน้นเลยคือแบบว่ามันเป็นการใช้ลงน้ำหนักคำเฉยๆอ่ะ
อ๋อ
สัตว์โลกน่ารัก พร้อมไหมคะกับข้อแรกให้เวลาดู5 วินะ รูปนี้ค่ะ ขี้จัง ขี้จัง
ทำไมมันเหมือนช้างจังเลยอ่ะพี่ขอตอบว่า น้องแมวค่ะ
น้องแมว ได้เลยค่ะ เราจะเฉลย มันคือแมวนั่นเอง เย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บ้านฟ้าได้รับไป5 คะแนนเด้อ3 2 1ยก
เฮ้ย
มือใครอ่ะมือคีจัง
ขี้จัง อีกแล้วโอ้โหเดอะแฟลชหรือเปล่าครับเนี่ย
Make your own future.
มันคือน้องกระบือค่ะน้องควายค่ะ
เฮ้ยทำไมด่าผมอ่ะ
เดี๋ยว น้องควาย
เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ผิดค่ะ
แว็บแรกผมคิดว่ามันคือไดโนเสาร์นะผมว่ามันไม่ใช่ผมว่ามันคือนกกระจอกเทศเพราะฉะนั้นผมขอตอบว่าจิงโจ้เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
จิงโจ้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อ้าว
นี่
ผมอยากติดลบอ่ะ
ได้ไป5 คะแนนนะคะ
ผมพลาดไม่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เหมือนมันจกเลยมันคือ หมา
หมา
หมาปัก
ถ้าคุณตอบว่าหมาปักเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วก็ได้รับคะแนนไปค่ะ5 คะแนน เย้
นี่ไหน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 
โอ้ยอย่าทำเขาอ่ะ
นี่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม้ถูพื้นเอาล้อเล่น
คำตอบของคุณคือ
นก
นกเป็นคำตอบที่
ผิดนะคะ
คุณไปซื้อโพยมาจากแหล่งไหนเนี่ย
แกะ
น้องแกะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะโซน่า
อันนี้ก็ผิดโพยผิดฉบับเหมือนกันนะคะ
เขาลองตอบเขาลองตอบบ้าง หมา
หมานะคะ เป็นคำตอบที่ถูกไหม
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ ถูกต้อง อย่า
มันคือไม้ถูพื้น
อ้าวก็ลืมใช้ตัวช่วยว่ะ
อ้าว
เดี๋ยวนะขอดูใหม่ ขอตอบน้องแมว
น้องแมวค่ะโจน่าว่ายังไงคะ
น้องแมวเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้อง
ต่อไปจะเป็นหมวดของใช้ในบ้านนะคะ อยู่บ้านใช้อะไรกันบ้าง
ผมว่ามันคือ แก้วที่ถ่ายจากข้างบน
ผิดค่ะ
ใช้ตัวช่วยใบคำตอบ
ใบคำตอบ
ใบคำตอบ สิ่งนี้นะคะช่วยในการปกป้องอวัยวะ ที่ 33 ของเรา
ซึ่งจะบอกทุกคนว่าถ้ามีอะไรก็พี่พิมพ์ยืดนะคะ
อวัยวะที่ 33 มันคือมือถือป่ะ ถ้างั้นมันก็ต้องเป็นเคสมือถือเหรอ
คำตอบนั้นถูกต้องหรือไม่คะ
ไม่น่าเชื่อว่า
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ
ถูก
ต้องจริงๆค่ะ มันคือเคสโทรศัพท์มือถือ เรามาสรุปคะแนนของทั้งหมดในวันนี้นะคะ บ้านแดงได้ไป 55 คะแนนนะคะ บ้านฟ้า 80 คะแนน บ้านม่วง 80 คะแนนเท่ากัน
ดุเดือดมาก
เก่งมากเลยนะคะ
เชิญทั้งสามท่านนะคะฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ผลงานได้เลยนะคะ เริ่มจากพี่ไอโตะ
ถ้าชื่นชอบพวกเกมสยองขวัญหรือว่าเกมน่ารักน่ารักนะครับ ช่องผมมีให้ดูให้ติดตามอยู่เสมอ อย่าลืมแวะมาดูที่ช่องผมนะครับเย้
ช่อง
ก็ขอฝากช่องทางนะคะ Twitter นะคะ Khione Vtopia นะคะ แล้วก็ YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบในการคุยไปเรื่อยนะคะ เป็น free talk หรือว่าการเล่นเกม หรือไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในอนาคตอย่างการทำอาหารทำขนมนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามทางค่าย Vtopia ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง Polygon ด้วยนะคะ ที่ชวนคีมาในวันนี้ด้วยนะสนุกมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีบีมาประจบก็บีมาเมื่อกี้เลยทำไมให้ผมได้จากไปดีๆเลยเขาพี่แบบนี้เขาบอกว่าให้ทำเสียงหล่อ
โอ้ตายตาย
ก็ ถ้าใครที่เพิ่งรู้จักหลายเป็นครั้งแรกนะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Twitter ชื่อเดียวกันเลยก็คือหลายบาท แล้วก็ทาง Facebook เพจหลายบาทหลายสตางค์นะ ใครอยากอารมณ์ดีก็สามารถมาดูที่ YouTube ได้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เย้พี่ไอโตะ